เตรียมพบกับวาทะสร้างสรรค์แรงบันดาลใจเพื่อความรักความสามัคคีของคนไทย วาทะแห่งความมุ่งมั่นสู่การประสานรอยร้าวทุกดวงใจ วาทะแห่งความสำเร็จจากกลุ่มผู้นำที่ประสบความสำเร็จ พบกับ 30 วาทะจาก 30 ผู้นำความคิดที่จะหลอมรวมจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีของคนในชาติเป็นหนึ่ง
ชนชาติไทยตั้งแต่มีประเทศไทยขึ้นมานะครับ เรายังไม่เคยเห็นความแตกแยกทางความคิด เช่นใน 5 หรือ 10 ปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าการแก้ปัญหาของประเทศไทยสังคมไทย นั้นจะต้องเกิดจากความเข้าใจและความจริงใจของคนที่จะเข้ามาแก้ปัญหาประเทศไทยอย่างแท้จริง มิฉะนั้นคงจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้ยากมากครับ สาเหตุก็คือว่าประเทศไทยเรานั้นมีความเป็นหนึ่งในเรื่องของความคิด ในเรื่องของวัฒนธรรม แต่ในช่วงที่ผ่านมานั้นเกิดจากความคิดที่ไม่เหมือนกัน เกิดจากความคิดที่แบ่งพวกแบ่งสี ฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทยนั้นเกิดขึ้นจากคนไทยเองครับ คนไทยของเรานั้นวันนี้มีความเห็นแก่ตัว ในเรื่องของตัวเอง แล้วก็พวกพ้องในขณะเดียวกันนั้น คนไทยของเราวันนี้ก็มีความโลภบวกกับสิ่งที่เรียกว่าไม่ยอมรับผิดชอบในความผิดของตัวเอง พูดได้ครับว่าประเทศไทยเรานั้นมีคนจำนวนมากนะครับ มีความคิดมีพฤติกรรมแบบศรีธนญชัย เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ตัวเองมีประโยชน์ก็จะมา เมื่อใดก็แล้วแต่ครับที่ตัวเองนั้นทำผิดก็จะไม่รับผิดชอบ นี่คือปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมไทย ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นค่านิยม ปัญหาเหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่กำลังกัดกินสังคมไทย ประเทศไทยเรานั้นอ่อนแอลงทุกวันทุกวัน เมื่อไปเปรียบเทียบกับบรรพบุรุษของเราในอดีตที่เคยเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้แล้ว วันนี้คนไทยรุ่นใหม่นั้นถือว่ามีความอ่อนแอทางความคิดมากครับ ความไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง และความคิดที่ยึดถือผลประโยชน์และพวกพ้องเป็นหลักนำมาสู่ความแตกแยกมาสู่ความล้าหลังของสังคมไทย หากคนไทยนั้นเข้าใจ ประเทศอย่างแท้จริงนะครับว่า ประเทศเรานั้นมีความหมายอย่างไรและมีความจริงใจ ต่อประเทศ ผมก็เชื่อนะครับว่าประเทศไทยนั้นสามารถที่จะพัฒนา แล้วก็เดินไปข้างหน้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้คนไทยเป็นจำนวนมาก เห็นแก่ตัวเอาผลประโยชน์ใส่ตัว และ เอาผลประโยชน์ของประเทศนั้น มาเป็นผลประโยชน์ในการทำงานของตัวเอง ตรงนั้นแหละครับ เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าประเทศไทยของเรานั้นต้องการความเข้าใจของประชาชนทุกคน ว่าประเทศนี้คืออะไร และต้องการความจริงใจของทุกๆคน ที่จะรัก ที่จะสามัคคีร่วมกันเพื่อประเทศนี้ มิฉะนั้นแล้วประเทศของเรานั้น คงจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จที่จะแข่งขันกับประเทศข้างบ้านหรือประเทศที่เขาเจริญแล้วในโลกนี้ยากครับ ผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่า คนไทยนั้น เป็นคนที่มีความสามารถและผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าเกิดคนไทยนั้น เข้าใจคำว่าประเทศอย่างถูกต้องและทำเพื่อประเทศด้วยความจริงจังและจริงใจนั้น ประเทศไทยนั้นย่อม สามารถที่จะกลับมาเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้เช่นบรรพบุรุษของเราในอดีตเมื่อกว่า 100-200 ปีที่แล้วเราเจริญที่สุด ในภูมิภาค ของอาเซียน แต่วันนี้นั้นเรากำลัง ถดถอยล้าหลัง จะกลายเป็นคนที่โตช้าที่สุดในอาเซียนไปแล้วล่ะครับผมมั่นใจนะครับว่า สิ่งที่ คนไทยมีในวันนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้ และการแก้ไขอันนั้น ก็จะต้องเกิดจากความจริงใจ ที่เราทุกๆคนนั้น จะทำเพื่อประเทศนี้ อย่างถูกต้องนั่นก็คือเงื่อนไข ของคนไทยในอนาคตครับผมเชื่อนะครับว่าคนไทยนั้น สามารถที่จะหล่อหลอม รวมเป็นหนึ่งได้ ถ้าเกิดว่าเรายึดมั่น ในสิ่งที่ถือว่าเป็นสถาบันของประเทศศาสนาและพระมหากษัตริย์ ถือว่าเป็นจุดรวม สู่การที่เราจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกัน การที่คนไทยมีเป้าหมายอันเดียวกัน เราสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จของประเทศไทยด้วยกัน ที่สำคัญที่สุดนั้นเราจะต้องไม่เห็นแก่ตัวเราจะต้องเห็นแก่ส่วนรวมของประเทศไทยเป็นหลักผมไม่เชื่อนะครับว่าประเทศไทยนั้น จะอยู่ล้าหลัง กับประเทศคนอื่น และผมก็เชื่อครับว่าสิ่งที่มีอยู่ในอดีตของบรรพบุรุษเรานั้น คนไทยในปัจจุบันต้องทำได้ และผมก็เชื่อครับว่าคนไทยในปัจจุบันนั้น รักประเทศไทย และรักสถาบัน ของประเทศไทย เราเป็นชาวพุทธ พุทธศาสนาเป็นสิ่งที่สร้างความคิดขั้นพื้นฐานของคนไทย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นั้น สามารถที่จะนำคนไทย ไปสู่จุดหมายเดียวกัน ขอให้เพียงคนไทยนั้นรักประเทศนี้ แล้วก็ทำเพื่อสังคมนี้ ด้วยความจริงใจ อย่างแท้จริงครับ หน้าที่ของคนไทยทุกคนนั้น เราคงเข้าใจกันนะครับว่า เราต้องทำ เพื่อประเทศเพื่อสังคมของเรา ถ้าเกิดคนไทย ไม่รัก แล้วก็ไม่ทำเพื่อสังคมไทยแล้วแล้วก็ เราจะไปทำเพื่อใครล่ะครับ แผ่นดินนี้ ขุนเรามาให้เรามา จนกระทั่งเราประสบความสำเร็จ มีความสุขเช่นทุกวันนี้ วันนี้ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่คนไทยทุกคนนั้น ต้องกลับมาคืน สิ่งที่เราได้รับ จากแผ่นดินนี้ ด้วยการทำความดี ด้วยการ มีความสามัคคี ด้วยการร่วมมือกัน ของคนไทยทุกคน ที่จะทำเพื่อสังคม และประเทศของเราครับ
โครงการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินปีที่ 4